สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับ หามื้อนี้ลุงศักดิ์กับเขาป่าหน่อไม้คือเก่านะครับมาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้บงไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับ เอาไปเบิ่งกันได้พี่น้องมีบ่ มาเบิ่งกอนี่ก่อน เอาเบิ่งกอนี่กันนะมีบ่ โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่ มีอยู่มีอยู่ หักเอาก่อนหักเอาก่อน โอ้ยังมีเตียนเด้อ นะครับโอ้หน่อบักยาวเลย เอาหักเอาก่อนเนาะ อือหือ ได้แล้วได้แล้ว โอ้หน่อยาว เดี๋ยวเบิ่งหน่อหนึ่ง โอ้หน่อนี่ก็มีพี่น้อง อืม นี่ก็มีอีก หักเอาอีกนี่ ได้แล้วได้แล้ว สองหน่อเลยครับ หน่อใหญ่ๆ เดี๋ยวไปฟังผมกัน โอ้น้ำไหลจนๆแล้ว ยังมาเบิ่งทางพี่พี่น้องมาเบิ่งเกาะนี่กัน ใส่สอบไปกัน โอ้พี่พี่พี่ พี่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 นอบักไงพี่น้องโอ้ หน่อใหญ่หน่อใหญ่อันนี้หน่อหนึ่ง อันนี้หน่อหนึ่ง อืม อือหือหักเอาเลย เดี๋ยวหน่อนี่ก็หักเลยเนาะ จับออกกัน จับมันต่ำ โอ้หน่อขาวจั่วหน้าเจียเลย แต่หน่อใหญ่ๆครับ หาทางคนทางไหนอีกโอ้มันพี่น้องไม่นอบงไหม ตัวน้องงามๆขาวๆ หน่อใหญ่ๆเลยนะครับ ใส่สอบ ใส่กระสอบ ไปไปเบิ่งหมออื่น อือหือนี่หน่อหนึ่ง สามหน่อนะครับ เอากลับมานอนนี่ก่อน อือหืออะไรแล้ว โอ้สองหน่อเฮี้ยงกันเลย นี่อีกหน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งสวยๆ หน่อหนึ่ง ฮะ โอ้นี่เด้นี่เด้เห็นบ่ นี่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  หน่อใต้ดินน่ะ แกงแซ่บ หน่อใต้ดินขาวๆน่ะ อืม โอเคโอเค นี่แหละหน่อที่แซ่บ หน่อขาวๆแบบนี้แหละแกงแซ่บ อืม นั่นนั่นนี่ หน่อขาวๆใหญ่ๆ โอ้นี่แหละ หน่อแบบนี้แหละชอบนะครับ หน่อขาวๆอวบๆขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลย มาใส่กระสอบไว้ เดี๋ยวหาสอบมาใส่ นี่สับเอาเนาะนี่ สับเลย นี่จ้ะหน่อนี้ นี่นี่สับเอาหน่อนี้เลย นี่ หน่อข้างในครับ นี่นี่ นี่หน่อหนึ่ง อืมนั่นแหละ อืม นี่ดิอันนี้นะตำตำ
อืมเราเดิน
ขาดแล้ว
เออ
ไปเบิ่งกออื่น กอนี้หมดแล้ว ขั้นฝากระสอบไว้ขั้นไว้ เดี๋ยวเก็บใส่กระสอบก่อน เก็บใส่กระสอบก่อนนะครับ อืม บง เอาลงกระสอบไปเลย อืม อันนี้ถ่ายทำไป เอาได้หลายอยู่นะครับพี่น้องบัดนี้ หน่อไม้บง เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอามาเฮ็ดหน่อไม้ดอง ครับต้มกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ อ่าได้หลายเด้อครับมื้อนี้ได้สองสอบเลยนะครับ มันๆอยู่พุ่นนี่ เอาเดี๋ยวสิได้ เอ่อ ปอกเปลือกมัน สิยำเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ Channel นี้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวสิไป ฝานเปลือกมันออกก่อนนะครับ ปอกเปลือกมันออกก่อน นะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ